สถานการณ์โควิด -19 ทำให้การเลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 นี้เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ติดตามครับ จู่โจมอาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านคงทนคงจำได้หลายวันก่อนมาตามลำดับนะครับณวันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับและภารกิจแรกเป็นปฐมฤกษ์ของอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับคือเทศบาลเมืองลำสำแก้วตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีใช้เป็นสถานที่เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและสมาชิกสภาจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ครับ จู่โจมหีบเข้าคูหาพิชิตโควิด -19 นายเสมอแสงสีนินสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสำแก้วนำทีมนายธนพลศรีบัวหัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุขคุณทัศนีแสงสุริยวงศ์ประธานหมู่บ้านคงทนอสม.สีทองด่านธงและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเทศบาลเมืองลำสามแก้วจัดเตรียมพื้นที่เตรียมความพร้อมซักซ้อมการลงคะแนนเลือกตั้งที่อาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านคงทนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ หมู่บ้านอื่นลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ
พวกคณะกรรมการหมู่บ้านประธานชุมชนก็ช่วยกันเก็บกวาดเก็บล้างแล้วก็เอาทางเทศบาลก็ส่งรถน้ำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ทางเราก็มีการฉีดยา ฆ่าเชื้อโรคโควิดด้วยเพื่อความปลอดภัยตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างที่ลงเพื่อพี่น้องประชาชนได้สบายใจ
เมื่อพบผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีอุณหภูมิสูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียสทำอย่างไรฟังคุณธนพลศรีบัวหัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุขตอบครับ
ให้อสมของเรานะครับ แจ้งกรรมการในหน่วยเลือกตั้งให้ทราบว่าผู้มาเลือกตั้งมีไข้หลังจากนั้นเราก็จะเคลียร์คนในหน่วยเลือกตั้งออกไป และเราก็ นำคนที่มารับการเลือกตั้งที่มีไข้นะครับ เข้าไปสู่คูหาของเรา ซึ่งคูหาของเราเนี่ยในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเราจะมีทั้งหมด4คูหา ซึ่งจะมีคูหาปกติอยู่3คูหา และคูหาที่สำหรับคนที่มีไข้สูงอีก1คูหานะครับ
และเมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จะมีการจดชื่อคนที่อยู่ใกล้เคียงไว้สำหรับติดตามอาการด้วยนะครับ จู่โจมปิดหีบเลือกตั้ง 17 นาฬิกามิน่าล่ะการเลือกตั้งครั้งนี้จึงยาวนานมากครับปิดหีบเลือกตั้ง 17 นาฬิกาก็เพื่อเผื่อเวลาให้โควิด -19 นี่เองครับคุณทัศนีแสงสุริยะวงศ์ประธานหมู่บ้านกรุงทนฝากเตือนลูกบ้านถ้ารู้ตัวว่าป่วยไข้ต้องรีบมาแต่เนิ่นๆนะครับแมสหน้ากากก็ต้องติดตัวตลอดนะครับ
ก็ได้พูดได้บอกว่าให้มาเลือกตั้งให้ก่อนเวลา ก็รักษาความสะอาด เตรียมแมส
เว้นระยะห่าง Social Distancing เลือกตั้งครั้งนี้พิเศษหน่อย เป็นการเลือกตั้งแบบ New Normal นะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง เครื่องวัดอุณหภูมิทางจังหวัดและกกต.เขาใจดีนะครับ ซื้อแจกทีมงานอสม.ทุกคนเลยครับ แล้วก็รู้ไหมว่าเครื่องวัดอุณหภูมิมีแบบไหนบ้าง ใช้แบตเตอรี่แบบไหนครับ
Body ครับ body
BODY
body แปลว่าร่างกายครับถ้าอันนี้เป็นรุ่นปกตินะครับไม่ได้ยิงร่างกายเราแต่ถ้าเกิดว่าบางรุ่นเนี่ยเขาเป็นโหมด
เนี่ย
face ก็ต้องยิงหน้า ยิงตัวไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตามไอ้ห้างสรรพสินค้าหรืออะไรที่เขาสัมผัสเนี่ยเขาสลับผิวหนัง ขอให้ผิวหนังเราเป็นฝ่ามือข้างก็ได้อะไรก็ได้
ตัวก็ได้เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
สแกน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้ผ่าน
เปิดดูหน่อยได้ไหม
นาฬิกาด้วยค่ะ ผ่านนาฬิกา
นาฬิกา
อ๋อผ่าน 2A 3A เนี่ย 2A
ซึ่งหาได้ตามทั่วไปเลยนะครับ
ครับผ่าน 2A ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานหน้ากับป๋าเหงียมอย่าลืมนะครับ คนไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.ครับ ส่วนใครที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ต้องยื่นหนังสือแจ้งเหตุภายในวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมนี้นะครับ ไม่งั้นจะถือว่าท่านไม่สนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย ไปสมัครเป็นสสเป็นสวเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้นะครับ เป็นเวลา 2 ปี สิทธิ์อื่นๆก็จะถูกตัดอีกเพียบครับ ทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันหน้ากระปังแงมนะครับ ยาวนายปูนปูน
เรนเจอร์รายการเพื่อคอลูกหนังไทยลีก 2 ลีกพระรองที่หาชมได้ยากตามติดกับทีมรักในแวดวงลูกหนังไทยได้ที่นี่พร้อมศึกฟุตซอลลีกแบบอินไซต์ รวมถึงพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกับคนกีฬาทั้งในและนอกประเทศ ทุกคืนวันพุธเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางช่องททบ 5
EduGuide 4.0 ก้าวสู่ปีที่ 3 เข้มข้นด้วยเนื้อหาวาไรตี้ หลากหลายเรื่องราวรอบตัว อัปเดตความเคลื่อนไหวทางการศึกษา เทคโนโลยี สาธารณสุข กีฬา ศิลปะ และวัฒนธรรม เพื่อสรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ทุกวันอังคาร เวลา 10:40 น.ถึง 11 น.
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับ
วันเสาร์เวลาบ่ายโมงนะครับในรายการ Water Channel นะครับ
รายการที่จะพาคุณไปพบกับหลากหลายแรงบันดาลใจ หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จในการทำธุรกิจ ร่วมพูดคุยไปกับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจต่างๆในทุกวันเสาร์ หน้าเวลา 8 โมงครึ่งถึง 8 โมง 55 ค่ะ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการกูรูผู้อร่อยการพาจอยและคุณผู้ชมไปพบกับความสุขความสนุกความอร่อย
กูรูผู้อร่อย รถบอร์ดมันมีการเคลื่อนที่เป็นไปโลกที่เวลาหินเนี่ยเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ550 ล้านปีแล้วก็500 ล้านปีจากเขา
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เราชอบแล้ว
เนี่ยชอบเลย
เรายังคงพบกันทุกวันพฤหัสบดีบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปททบ 5 HD ช่องหมายเลข
หนึ่งค่ะ
หยาดเหงื่อและความมุ่งมั่นของฮีโร่นักกีฬาดังทีมชาติไทย ติดตามได้ในรายการ Sport of the Hero รายการกีฬาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชน ทุกวันศุกร์เวลาใหม่ 17:25 น.ทางททบ 5 HD1 แฟนกีฬาตัวจริงไม่ควรพลาด
ความสุขเล็กๆในครอบครัวเกิดขึ้นได้ ข้าวปิ่นเงิน ข้าวคุณภาพสำหรับทุกคนในครอบครัว
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย